เป็นอีกหนึ่งโมเดลนะครับที่ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรเลยทีเดียวตั้งแต่การเปิดตัวกับ Honda CB 1000R Neo Sport Cafe นะครับในรุ่นใหญ่สุดของรถตระกูลนี้ที่เปิดตัวมาครั้งแรกตั้งแต่ปี 2018 แล้วก็จำหน่ายอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันล่าสุดทาง Honda ญี่ปุ่นนะครับก็ได้ประกาศรุ่นสำหรับการทำตลาดในปี 2023 นี้ โดยได้ทำการปรับปรุงสีสันใหม่และก็ใส่โมเดลพิเศษสำหรับการวางจำหน่ายในปีนี้เข้าไปนั่นเอง สำหรับ Honda CB 1000R 2023 นะครับ จะมีด้วยกันทั้งสิ้น 2 รุ่น โดยจะเป็นรุ่นมาตรฐานและก็ Black Edition นะครับ โดยทั้ง 2 รุ่นนั้นจะมีพื้นฐานที่เหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันเพียงการตกแต่งภายนอก โดยรุ่น Black Edition นะครับ จะเน้นการใช้สีโทนดำนะครับ โดยจะมีชิ้นส่วนที่เป็นสีเงินโครเมียมเพียงแค่ไม่กี่จุดเท่านั้น โดยตัวรถจะยังคงใช้ภาษาการออกแบบ Neo Sport Cafe ที่เป็นเอกลักษณ์ผสมผสานความทันสมัยและก็ความย้อนยุคเข้าด้วยกันครับ จนเกิดเป็นโมเดลที่มีแนวทางเป็นตัวของตัวเองและก็ถือว่าลงตัวไปอย่างมากเลยทีเดียว เครื่องยนต์ครับจะใช้เครื่องยนต์แบบ 4 ลูกสูบเรียง 998 cc แบบ Double Overhead Camshaft นะครับระบายความร้อนด้วยของเหลว ซึ่งเครื่องยนต์นะครับจะเป็นชุดเดิมนะครับจากเวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 4 โหมด แล้วก็มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยอย่างระบบ traction control ระบบ wheelie control ระบบ ABS แล้วก็มีการติดตั้ง quick shifter มาให้จากโรงงานนะครับทำให้การปรับเพิ่มหรือว่าลดเกียร์นั้นง่ายขึ้นและก็รวดเร็วนั่นเอง ตัวรถจะมาพร้อมกับกำลังสูงสุดนะครับ 143 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที ฟีเจอร์นะครับยังถือว่าไม่แตกต่างไปจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้แต่ก็จัดเต็มนะครับ โดยมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down จากแบรนด์ Showa นะครับที่สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น monoshock ที่สามารถปรับระดับได้เช่นกันครับทำงานร่วมกับ swing arm เดี่ยวนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้ หน้าจอแสดงผลจะเป็นดิจิตอลแบบ negative นะครับที่สามารถอ่านค่าต่างๆ ได้อย่างชัดเจนแม้ว่าจะอยู่กลางแดดจัด ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยเราด้วยหรือไม่อย่างไร หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว